สวัสดีครับ พบกับผมประวิทย์พัดลมนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่สถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครนะครับ หลายคนอาจจะไม่คุ้นว่าสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครคืออะไร แต่บอกว่าคือโรงรับจำนำกทม หลายคนอาจจะคุ้นนะครับ เป็นสิ่งที่ใกล้กับชีวิตของคนกทมนะครับ หลายคนอาจจะเผชิญปัญหาว่าปลายเดือนสิ้นเดือนเนี่ยอาจจะหมุนเงินไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงโควิดนะครับ หลายคนอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยโรงรับจำนำกทม หลายคนอาจจะมีปัญหาอาจจะส่งดอกเบี้ยไม่ทัน เพราะฉะนั้นเกิดปัญหาทรัพย์หลุดขึ้นมา จะต้องนำทรัพย์หลุดเนี่ยมาเปิดการประมูลให้กับประชาชน ซึ่งอาจจะเป็นผมหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้นะครับมาร่วมประมูลนะสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปพบกับท่านชนาธิป ลอวีรพักษ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานสถานธนานุบาลนะครับกรุงเทพมหานคร เพื่อไปดูว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรตามมาครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผอ.ชนาธิปนะครับ สวัสดีครับผอ.
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผอ.บรรยากาศคึกคัก
ที่นี่ก็คือศูนย์ประมูลทรัพย์หลุดจำนำของโรงรับจำนำกทม คือทรัพย์หลุดจำนำของโรงรับจำนำกทมทั้ง 21 แห่งก็จะถูกนำมาประมูลรวมประมูลขายที่แห่งนี้
อย่างนี้
นะครับ
จำนวนทรัพย์มันเยอะแยะไหมครับแต่ละครั้ง
คือในแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ประมาณสัก 400-500 ชิ้นนะครับ มูลค่าก็ประมาณสัก 4-5 ล้านบาทนะครับ
ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ
ครับคือจากทั้ง 21 สาขานะครับ
อ๋อ ก็จะรวมมาประมูล
ใช่ฮะ
ความถี่ในการประมูลมากน้อยแค่ไหนครับในแต่ละเดือน
เนื่องจากว่าเรามี 21 สาขานะครับ ในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะแบ่งก็ประมาณสัก 4 สาขาหรือ 5 สาขา
สี่อ๋อ
แล้วแต่รวมทรัพย์ได้มากน้อยแค่ไหน เราเปิดประมูลทุกเดือน
ทุกเดือน
นะครับเนื่องจากว่าทรัพย์ที่หลุดเนี่ยก็จะตามอายุตั๋ว มันก็จะเป็นรายเดือน ก็จะนำมาประมูลที่นี่ทุกเสาร์อาทิตย์
แล้วคนที่จะร่วมประมูลเนี้ยจะรู้ข้อมูลเหล่านี้ได้ยังไงบ้างครับ
สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ว่าเราจะเปิดประมูลเมื่อไหร่ พร้อมทั้งกลับไปดูภาพทรัพย์หลุดก่อนได้ ก็จะมีรายละเอียดว่าเป็นทรัพย์อะไร น้ำหนักเท่าไหร่
แสดงว่าผมหรือว่าประชาชนทั่วไปที่สนใจเนี่ยก็ไปดูรายละเอียดของทรัพย์ก่อน แล้วก็สามารถมาร่วมประมูลกับกทมได้
ใช่ ครับ ใช่ครับ ก่อนที่จะมาประมูลนะครับ ก็ไปลงทะเบียนเราก็จะจำกัดคนในการเข้ามาประมูลเนื่องจากโควิดใช่
อ๋อช่วงโควิดนะครับ
วันประมูลจริงนะครับ ท่านก็แสดงผลตรวจ ATK นะครับ ก็เข้ามาประมูลได้แล้ว มีทั้งพ่อค้านะครับ ที่เขาทำธุรกิจอยู่นะครับ
นี่
ก็นำมาประมูลแล้วก็
ซื้อทรัพย์ไปต่อยอด
นะครับ กับประชาชนทั่วไปสนใจที่จะซื้อไปเป็นเครื่องประดับเป็นของสะสมไว้นะครับ เพราะว่าจุดเด่นของทรัพย์หลุดจำนำเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทรัพย์ปลอดภัยได้เงินง่ายจ่ายดอกเบี้ยต่ำนะครับ
ใช่ ง่ายจ่ายเวทต่ำภายใต้คอนเซ็ปต์ของโรงรับจำนำกทมเลยครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับอีกกระบวนการหนึ่งครับซึ่งสำคัญมากนะครับในการที่จะประมูลทรัพย์หลุดก็คือการประเมินนะครับว่าทรัพย์แต่ละชิ้นเนี่ยมีค่าแค่ไหนตอนนี้ผมอยู่กับพี่ต้อมนะครับสวัสดีครับพี่ต้อม
สวัสดีค่ะ
พี่ต้อมกระบวนการในการประเมินเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ทรัพย์มี1ประเภททองคำแล้วก็แยกตามเปอร์เซ็นต์ทอง
อืมฮึ
2ก็คืออัญมณี 3ก็คือพวกเบ็ดเตล็ดอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้า
มณี อือฮึนาฬิกาหรู
นาฬิกา
แล้วในการประเมินนะอย่างทองก่อนอ่ะสิทอง
อันดับแรกนี้นะคะอย่างนี้ทองคำนะคะ
เส้นใหญ่มากท่านผู้ชม
ค่ะดูเปอร์เซ็นต์ทองก่อนนะคะคือเรามองด้วยแล้วว่าเปอร์เซ็นต์นี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์เดียวกัน
อืม อืม อืม
จำนวนกี่สิ่งเราก็ต้องตรวจให้ละเอียดนะคะ
อืม
แล้วก็ชั่งน้ำหนักว่าน้ำหนักเท่าไหร่ต่อมาเราก็ดูว่าราคาทองคำณวันนี้เป็นราคาทองคำ
โอเค กี่บาทละเท่าไหร่อะไรเงี้ย
บาทเท่าไหร่
อ่าฮะ
เราก็มาคำนวณ
อืม
ดูน้ำหนักแล้วเราก็เฉลี่ยรับรองว่าถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนเข็มขัดหน้า
ถูก แน่นอนมีเข็มขัดนาคนะครับ
อันดับแรกเราดูก่อนเราดูว่าเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ
อันนี้เป็นนาค อือฮึ
เราก็ต้องใช้กล้องเนาะซึ่งอันนี้เราก็ส่องแล้วเนาะวัด 40% แล้วก็เป็นทองร้อย
อืม
มันก็คือเปอร์เซ็นต์ทองดีมาก
ชั่งน้ำหนักสิ
การประเมินชั่งน้ำหนัก
122
122 ค่ะเครื่องนี้มีประโยชน์มากนะคะในการประกอบความเชื่อมั่นสำหรับตัวผู้ประเมิน
การประเมิน
ที่กำลังจะตรวจสอบว่าเข็มขัดนาคอันนี้เนี่ยมีทองกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็จะดูว่าเปอร์เซ็นต์ AU นี่คือทองคำอันนี้คือทองแดงเนาะอันนี้เงินเข็มขัดหน้ามันถึงแข็งแต่การตีราคาเราจะดูที่ AU ก็คือทองคำนะคะเปอร์เซ็นต์ทองคำมันอยู่ที่ 39.45
ทอง 9 เยอะไหมครับพี่ต้อม
ใช้ได้เพราะว่าเขาตีไว้ที่ 40% แต่เราก็จะลดลงมาหน่อยเอาตามตัวเลขให้เกิดความยุติธรรมและผู้ที่มาประมูลก็จะได้ราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดเพราะของทุกชิ้นพอหลุดมานี้เราจะต้องผ่านตาเราก่อนมีตำหนิไหม
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าถ้ามีตำหนิราคามันก็จะถูกลดลง
อื ม
ของเราก็มีเครื่องตรวจสอบก่อนที่จะจำหน่ายผู้ที่มานี่จะเกิดความมั่นใจได้เลยนะคะว่าเพชรนี้เป็นเพชรสังเคราะห์หรือเปล่า
เครื่อง อืม
เพชรแท้ไหมจุดโฟกัสอยู่ที่ตัวเพชรนะคะ
สีแดง ตัวเพชร
ถ้าขึ้นสีแดงก็แสดงว่าเป็นเพชรสังเคราะห์ถ้าขึ้นสีน้ำเงินก็คือเป็นเพชรแท้เราจะดูทุกเม็ดเลยนะคะผู้ที่สนใจที่จะมาประมูลนี่ก็จะได้ของแท้
อืม
รับประกันได้ว่าทุกชิ้นของเรานี่จะต้องผ่านการตรวจสอบ
อืม ท่านผอ.มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมบ้างครับ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับ
ครับผม
ของมีค่าราคาถูกแล้วก็วิธีการยุติธรรมนะครับก็เชิญมาร่วมประมูล
อืม อืมฮึ อืม
กับโรงรับจำนำกทมได้
อืมโดยดูรายละเอียดจากเว็บไซต์ของ
นะครับ ครับ ครับเว็บไซต์ของโรงรับจำนำกทมนะครับ
โรงรับจำนำ ดูรายละเอียดของทรัพย์สินได้ด้วย
ใช่ครับครับ
ประชาชนทั่วไปนะครับที่มีความสนใจนะครับในทรัพย์ของโรงรับจำนำกทมก็ไปดูรายละเอียดได้เลยแล้วก็มาร่วมประมูลกับทางโรงรับจำนำกทมนะครับบรรยากาศยังเป็นอย่างที่เห็นสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านผอ.ชนาธิปมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ทำไมเลือกมาประมูลทรัพย์หลุดของกทมครับ
เป็นสินค้าที่มีคุณภาพอยู่นะครับ สามารถออกต่อได้ครับ
ในการเอาทรัพย์ไปเนี่ยไปเพื่ออะไรครับ
ไปขายต่ออีกที
ขายต่อ
ครับ
แล้วข้อดีของการประมูลทรัพย์ของกทมเป็นยังไงครับ
ราคาก็ถูกกว่าตลาดท้องที่ตลาดทั่วไปครับ ครับ
ทำให้เราสามารถไป
ใช่
ต่อยอดได้
ต่อยอดได้
ก่อนที่จะมานะครับ ไปเช็คว่าในการประมูลครั้งนี้มีทรัพย์อะไรบ้าง
อ๋อเราก็ดูในทาง Facebook ฮะที่ของทางกทมเขาลงเอาไว้นะครับ
ในเว็บไซต์ของกทม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่ใช่ครับ เรารู้สินค้าแล้วฮะแล้วเราก็มาที่นี่ฮะ
พี่ไปทูลฝากถึงคนที่จะมาร่วมประมูลทรัพย์หลุดของกทมหน่อยครับ
ก็ดีนะครับของสินค้าราคาถูกอย่างน้อยราคาถูก ก็เหมาะกับช่วงนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ไพฑูรย์